เขาเป็นแค่ช่างไม้ธรรมดา แต่เสียงของเขากลับเปลี่ยนชีวิตลูกชายทั้งชีวิต และเสียงนั้นยังเปลี่ยนหัวใจของคนทั้งประเทศ เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ไม่เคยพูดคำว่ารักแต่กลับรักได้ลึกกว่าทุกคำพูด คุณพร้อมหรือยังที่จะได้ยินเสียงของพ่อที่จะอยู่ในหัวใจคุณไปตลอดชีวิต ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบทางภาคเหนือของประเทศไทย มีครอบครัวเล็กๆหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งพ่อของบ้านชื่อว่าสมชายเขาเป็นช่างไม้ที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิตเพื่อเลี้ยงดูภรรยาและลูกชายคนเดียวของเขาที่ชื่อว่าก้องสมชายเป็นคนพูดน้อยแต่การกระทำของเขาเต็มไปด้วยความรักและความเสียสละ ทุกเช้าเขาจะตื่นขึ้นก่อนพระอาทิตย์ขึ้นทำอาหารง่ายๆให้ลูกชายกินก่อนไปโรงเรียนและรีบออกไปทำงานในเวิร์กช็อปเล็กๆที่เขาสร้างขึ้นเองข้างบ้านก้องโตขึ้นมาในบ้านที่อบอุ่นและเรียบง่ายแม้จะไม่มีสิ่งของหรูหราเหมือนเพื่อนคนอื่นแต่เขาไม่เคยรู้สึกขาดเพราะพ่อกับแม่เติมเต็มด้วยความรักที่แท้จริง เมื่อก้องอายุได้17 ปีเขาเริ่มมีความฝันว่าอยากจะเป็นนักดนตรีเขาชอบเล่นกีตาร์ที่ได้รับต่อมาจากญาติคนหนึ่งและมักจะนั่งเล่นอยู่หลังบ้านใต้ต้นมะม่วงเสียงดนตรีของเขาอบอุ่นและเต็มไปด้วยความรู้สึกพ่อของเขามักจะหยุดงานชั่วครู่เพื่อฟังเขาเล่นแม้เขาจะไม่พูดอะไรมาก แต่เพียงแค่รอยยิ้มของพ่อก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ก้องรู้ว่าเขากำลังเดินมาถูกทาง ก้องอยากเรียนต่อด้านดนตรีในกรุงเทพแต่นั่นต้องใช้เงินจำนวนมากพ่อกับแม่ไม่มีทางเลือกนอกจากทำงานหนักขึ้นสมชายเริ่มรับงานเสริมในช่วงกลางคืนเขากลับมาบ้านในสภาพเหนื่อยล้าแต่ก็ยังยิ้มให้ลูกชายเสมอสุรีแม่ของก้องเริ่มทำขนมขายที่ตลาดเช้าทุกบาททุกสตางค์ถูกเก็บไว้เพื่ออนาคตของลูกชาย หลายเดือนผ่านไปเงินที่สะสมก็ยังไม่เพียงพอสมชายได้รับข้อเสนอจากเพื่อนเก่าว่าให้ไปทำงานที่โรงงานไม้ในต่างจังหวัดค่าจ้างสูงมากแต่ต้องอยู่ไกลบ้านสมชายลังเลอยู่หลายวันก่อนจะตัดสินใจรับงานนั้นเขากอดลูกชายแน่นก่อนออกเดินทางแล้วฝากแม่กับลูกไว้ให้ดูแลกันให้ดีเขาอัดเสียงคำพูดสุดท้ายไว้ในเครื่องบันทึกเสียงเก่าๆเพื่อให้ลูกชายฟังเมื่อคิดถึงเขา ก้องเรียนหนักขึ้นและฝึกซ้อมดนตรีอย่างจริงจังเขาเปิดฟังเสียงของพ่อทุกคืนก่อนนอนเสียงนั้นให้กำลังใจและเตือนเขาว่าอย่ายอมแพ้สมชายส่งเงินกลับบ้านทุกเดือนโดยไม่เคยขาดแม้งานจะหนักและสภาพร่างกายจะเริ่มแย่ลงก็ตาม วันหนึ่งสุรีได้รับโทรศัพท์จากโรงงานพวกเขาบอกว่าสมชายหมดสติขณะทำงานและกำลังถูกส่งตัวกลับบ้านก้องรีบเดินทางไปรับพ่อเพราะแม่พ่อของเขาดูอ่อนแรงแต่ก็ยังยิ้มได้ก้องจับมือพ่อไว้แน่นไม่กล้าปล่อยแม้แต่วินาทีเดียว คืนหนึ่งหลังจากกลับบ้านสมชายเรียกลูกชายมานั่งข้างๆเขาเอาเครื่องบันทึกเสียงมาให้แล้วบอกว่าพ่ออาจจะไม่ได้อยู่กับลูกนานนักแต่เสียงของพ่อจะอยู่กับลูกเสมอน้ำตาของก้องไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเขากอดพ่อไว้แน่นที่สุดเท่าที่เขาเคยทำมา ไม่นานหลังจากนั้นสมชายจากไปอย่างสงบในอ้อมกอดของครอบครัวเสียงบันทึกที่เขาทิ้งไว้กลายเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตของก้อง หลายปีผ่านไปก้องสอบเข้าวิทยาลัยดนตรีได้สำเร็จเขากลายเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงและเริ่มแต่งเพลงจากประสบการณ์ชีวิตของตัวเองหนึ่งในเพลงที่มีคนฟังมากที่สุดคือเพลงที่เขาแต่งให้พ่อเป็นเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เงียบขรึมแต่เปี่ยมด้วยความรัก ในการแสดงคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ก้องเปิดเสียงบันทึกของพ่อขึ้นกลางเวทีคนดูเงียบกริบฟังเสียงนั้นด้วยความซาบซึ้งน้ำตาไหลลงมาโดยไม่รู้ตัวเมื่อเสียงจบลงก้องพูดเพียงประโยคเดียวว่าแม้พ่อจะไม่อยู่กับเราแล้วแต่เสียงของพ่อยังอยู่ในหัวใจของผมและจะอยู่ตลอดไป ผู้คนลุกขึ้นยืนและปรบมือให้เขาด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกไม่มีใครลืมค่ำคืนนั้นได้เช่นเดียวกับที่ก้องไม่มีวันลืมเสียงของพ่อที่อยู่กับเขาเสมอ หลังจากคืนนั้นชื่อของก้องเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการดนตรีมากขึ้นเขาไม่ได้โด่งดังเพราะภาพลักษณ์หรือความสามารถทางเทคนิคเพียงอย่างเดียวแต่เพราะทุกบทเพลงของเขามีความรู้สึกที่แท้จริงซ่อนอยู่ทุกคำร้องทุกท่วงทำนองคือความทรงจำที่เขามีต่อพ่อของเขา ก้องไม่ลืมรากเหง้าของตัวเองเขากลับมาเยี่ยมบ้านไม้หลังเดิมบ่อยครั้งต้นมะม่วงที่เขาเคยนั่งเล่นกีตาร์ยังคงยืนต้นเหมือนเดิมแม้จะมีร่องรอยของกาลเวลาเขานั่งลงใต้ต้นไม้นั้นอีกครั้งหลับตาแล้วดีดกีตาร์เบาๆเสียงที่เปล่งออกมาในวันนั้นไม่ใช่แค่เสียงดนตรีแต่คือเสียงของหัวใจ ในทุกสัมภาษณ์ที่เขาได้รับก้องมักพูดถึงพ่อเสมอเขาไม่เคยอายที่จะเล่าถึงความเหน็ดเหนื่อยของพ่อไม่เคยลืมว่าพ่อเคยทำทุกอย่างเพื่อให้เขาเดินตามฝันเขาบอกกับนักข่าวว่าถ้าไม่มีพ่อเขาก็ไม่มีทางมายืนอยู่จุดนี้ได้ เขาเริ่มจัดเวิร์กช็อปดนตรีสำหรับเด็กยากจนให้พวกเขาได้เรียนดนตรีฟรีโดยเฉพาะเด็กที่พ่อแม่ทำงานหนักและไม่มีโอกาสได้ส่งลูกเรียนตามที่ฝันก้องมองเด็กๆเหล่านั้นเหมือนค่าในอดีตเขาเชื่อว่าพวกเขาทุกคนมีพลังซ่อนอยู่เพียงแค่ขาดคนที่เห็นคุณค่า หลายปีต่อมาก้องได้รับรางวัลนักดนตรียอดเยี่ยมแห่งปีเขาขึ้นเวทีด้วยชุดสูทเรียบง่ายและถือกีตาร์ตัวเดิมที่พ่อเคยช่วยซ่อมให้เขาไม่พูดคำขอบคุณแบบยาวแต่ยืนเงียบสักพักมองไปที่ฟ้าแล้วพูดว่าพ่อครับลูกทำได้แล้วนะครับ น้ำตาของเขาไหลขณะถือรางวัลไว้แน่นเขาไม่ได้ร้องไห้เพราะความสำเร็จแต่เพราะเขารู้ว่าคนที่เขาอยากให้เห็นวันนี้ที่สุดไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วแต่เขาก็เชื่อว่าพ่อเห็นและพ่อคงยิ้มอยู่เงียบๆเช่นเคย หลังจากนั้นก้องแต่งเพลงพิเศษชื่อว่าเสียงของพ่อเขาอัดเสียงลงในสตูดิโอเล็กๆพร้อมด้วยเครื่องบันทึกเสียงเก่าเขิงพ่อที่เขายังคงเก็บรักษาไว้เขานำเสียงพ่อที่อัดไว้เมื่อหลายปีก่อนมาเป็นช่วงเปิดของเพลงนั้นเสียงที่เต็มไปด้วยความห่วงใยและรักอย่างไม่มีเงื่อนไข เมื่อเพลงถูกปล่อยออกไปโลกโซเชียลต่างพูดถึงมันอย่างกว้างขวางผู้คนส่งข้อความมาขอบคุณก้องที่เตือนให้พวกเขานึกถึงความสำคัญของครอบครัวมีหลายคนที่โทรหาพ่อแม่ของตนทันทีหลังจากฟังเพลงนั้นบางคนถึงกับนั่งร้องให้คนเดียวในห้องเงียบๆเพราะไม่เคยรู้เลยว่าความรักของพ่อมีคุณค่ามากเพียงใด ชื่อของก้องไม่ใช่เพียงแค่นักดนตรีอีกคนแต่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วประเทศ เขาเดินหน้าต่อด้วยหัวใจที่ยังคงยึดมั่นในสิ่งเดิมเขายังคงเล่นเพลงภายใต้ต้นมะม่วงยังคงฟังเสียงของพ่อทุกคืนก่อนนอน บ้านไม้เก่ายังคงตั้งอยู่เช่นเดิมเสียงเพลงยังคงลอยไปตามลมและในทุกโน้ตของดนตรีนั้นยังมีเสียงของพ่อดังก้องอยู่เสมอเสียงที่ไม่เคยหายไปเสียงที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาไปตลอดกาล หลังจากคืนนั้นชื่อของก้องเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการดนตรีมากขึ้นเขาไม่ได้โด่งดังเพราะภาพลักษณ์หรือความสามารถทางเทคนิคเพียงอย่างเดียวแต่เพราะทุกบทเพลงของเขามีความรู้สึกที่แท้จริงซ่อนอยู่ทุกคำร้องทุกท่วงทำนองคือความทรงจำที่เขามีต่อพ่อของเขา ก้องไม่ลืมรากเหง้าของตัวเองเขากลับมาเยี่ยมบ้านไม้หลังเดิมบ่อยครั้งต้นมะม่วงที่เขาเคยนั่งเล่นกีตาร์ยังคงยืนต้นเหมือนเดิมแม้จะมีร่องรอยของกาลเวลาเขานั่งลงใต้ต้นไม้นั้นอีกครั้งหลับตาแล้วดีดกีตาร์เบาๆเสียงที่เปล่งออกมาในวันนั้นไม่ใช่แค่เสียงดนตรีแต่คือเสียงของหัวใจ ในทุกสัมภาษณ์ที่เขาได้รับก้องมักพูดถึงพ่อเสมอเขาไม่เคยอายที่จะเล่าถึงความเหน็ดเหนื่อยของพ่อไม่เคยลืมว่าพ่อเคยทำทุกอย่างเพื่อให้เขาเดินตามฝันเขาบอกกับนักข่าวว่าถ้าไม่มีพ่อเขาก็ไม่มีทางมายืนอยู่จุดนี้ได้ เขาเริ่มจัดเวิร์กช็อปดนตรีสำหรับเด็กยากจนให้พวกเขาได้เรียนดนตรีฟรีโดยเฉพาะเด็กที่พ่อแม่ทำงานหนักและไม่มีโอกาสได้ส่งลูกเรียนตามที่ฝันก้องมองเด็กๆเหล่านั้นเหมือนค่าในอดีตเขาเชื่อว่าพวกเขาทุกคนมีพลังซ่อนอยู่เพียงแค่ขาดคนที่เห็นคุณค่า หลายปีต่อมาก้องได้รับรางวัลนักดนตรียอดเยี่ยมแห่งปีเขาขึ้นเวทีด้วยชุดสูทเรียบง่ายและถือกีตาร์ตัวเดิมที่พ่อเคยช่วยซ่อมให้เขาไม่พูดคำขอบคุณแบบยาวแต่ยืนเงียบสักพักมองไปที่ฟ้าแล้วพูดว่าพ่อครับลูกทำได้แล้วนะครับ น้ำตาของเขาไหลขณะถือรางวัลไว้แน่นเขาไม่ได้ร้องไห้เพราะความสำเร็จแต่เพราะเขารู้ว่าคนที่เขาอยากให้เห็นวันนี้ที่สุดไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วแต่เขาก็เชื่อว่าพ่อเห็นและพ่อคงยิ้มอยู่เงียบๆเช่นเคย หลังจากนั้นก้องแต่งเพลงพิเศษชื่อว่าเสียงของพ่อเขาอัดเสียงลงในสตูดิโอเล็กๆพร้อมด้วยเครื่องบันทึกเสียงเก่าเขิงพ่อที่เขายังคงเก็บรักษาไว้เขานำเสียงพ่อที่อัดไว้เมื่อหลายปีก่อนมาเป็นช่วงเปิดของเพลงนั้นเสียงที่เต็มไปด้วยความห่วงใยและรักอย่างไม่มีเงื่อนไข เมื่อเพลงถูกปล่อยออกไปโลกโซเชียลต่างพูดถึงมันอย่างกว้างขวางผู้คนส่งข้อความมาขอบคุณก้องที่เตือนให้พวกเขานึกถึงความสำคัญของครอบครัวมีหลายคนที่โทรหาพ่อแม่ของตนทันทีหลังจากฟังเพลงนั้นบางคนถึงกับนั่งร้องไห้คนเดียวในห้องเงียบๆเพราะไม่เคยรู้เลยว่าความรักของพ่อมีคุณค่ามากเพียงใด ชื่อของก้องไม่ใช่เพียงแค่นักดนตรีอีกคนแต่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วประเทศ เขาเดินหน้าต่อด้วยหัวใจที่ยังคงยึดมั่นในสิ่งเดิมเขายังคงเล่นเพลงภายใต้ต้นมะม่วงยังคงฟังเสียงของพ่อทุกคืนก่อนนอน บ้านไม้เก่ายังคงตั้งอยู่เช่นเดิมเสียงเพลงยังคงลอยไปตามลมและในทุกโน้ตของดนตรีนั้นยังมีเสียงของพ่อดังก้องอยู่เสมอเสียงที่ไม่เคยหายไปเสียงที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาไปตลอดกาล ในฤดูหนาวปีนั้นอากาศเย็นกว่าทุกปีก้องกลับมาที่บ้านไม้พร้อมกับแม่ที่ตอนนี้เริ่มมีอายุมากขึ้นเขาพาแม่ออกมาเดินเล่นรอบบ้านในทุกเช้าพวกเขานั่งดื่มน้ำชาใต้ต้นมะม่วงพูดคุยกันเรื่องอดีตแม่เล่าให้ฟังถึงวันแรกที่พบพ่อของเขาเรื่องราวเรียบง่ายเหล่านั้นคือความสุขที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินทอง ก้องเริ่มเขียนหนังสือเล่มหนึ่งเขาตั้งชื่อว่าเสียงที่ไม่เคยหายไปเขาไม่ได้เขียนเพื่อชื่อเสียงหรือรายได้แต่เขียนเพื่อเก็บความทรงจำของพ่อไว้ให้คนรุ่นหลังได้รู้จักว่าความรักของคนเป็นพ่อนั้นยิ่งใหญ่เพียงใดทุกบทในหนังสือเล่าถึงช่วงเวลาสำคัญในชีวิตเขาที่มีพ่ออยู่เคียงข้างไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้เรื่องความพอเพียงการอดทนหรือการยอมเสียสละเพื่อคนที่รัก เมื่อหนังสือถูกตีพิมพ์ผู้คนต่างกล่าวถึงมันว่าเป็นหนังสือที่อบอุ่นและกินใจบางคนบอกว่าหนังสือนี้ช่วยให้พวกเขาเข้าใจพ่อมากขึ้นหลายครอบครัวเริ่มหันมานั่งกินข้าวพร้อมหน้ากันมากขึ้นหลายคนเริ่มโทรหาพ่อแม่โดยไม่มีเหตุผลพิเศษเพียงแค่อยากบอกว่ารัก ก็ไม่คาดหวังว่าเรื่องของเขาจะเปลี่ยนแปลงใครได้แต่เมื่อเห็นผลลัพธ์เหล่านี้เขารู้ว่าพลังของความทรงจำนั้นมีค่ามากกว่าที่เขาเคยคิด วันหนึ่งเขาได้รับจดหมายจากเด็กชายคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านห่างไกลเด็กคนนั้นเขียนมาว่าเขาได้ยินเพลงของก้องในวิทยุท้องถิ่นและทำให้เขาอยากเรียนดนตรีแม้บ้านของเขาจะยากจนแต่เขาขอแค่ได้เล่นดนตรีทุกวันเขาฝากความหวังไว้กับบทเพลงของก้อง ก้องอ่านจดหมายนั้นแล้วนั่งเงียบไปนานเขาจึงตัดสินใจจัดกิจกรรมดนตรีเคลื่อนที่เดินทางไปยังหมู่บ้านห่างไกลสอนดนตรีให้กับเด็กๆที่ไม่มีโอกาสเขานำเครื่องดนตรีเก่าๆที่รับบริจาคไปแจกให้และนั่งเล่นดนตรีกับเด็กๆเหล่านั้นด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ แม่ของเขามองดูลูกชายอย่างภูมิใจเธอรู้ดีว่าพ่อของก้องคงยิ้มอยู่เช่นกันเธอหยิบเครื่องบันทึกเสียงของสามีออกมาวางไว้ข้างตัวลูกชายเสียงของพ่อที่เคยถูกอัดไว้นั้นยังชัดเจนเหมือนวันแรกที่ได้ยิน ยามค่ำคืนที่หมู่บ้านเงียบสังดัดก้องนั่งมองท้องฟ้าพร้อมกับเปิดฟังเสียงพ่ออีกครั้งเสียงนั้นบอกว่าลูกพ่อทำได้ดีแล้วอย่าหยุดเดินต่อไปนะน้ำตาของก้องไหลออกมาอย่างช้าๆแต่เขาไม่รู้สึกเศร้าเขารู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและความหมาย เสียงของพ่อยังคงก้องอยู่ในใจของเขาในบทเพลงที่เขาเล่นในรอยยิ้มของแม่และในความฝันของเด็กๆทั่วประเทศ เสียงนั้นจะไม่มีวันหายไปมันจะยังคงอยู่ตราบใดที่มีคนที่เชื่อในความรักอันแท้จริงของครอบครัวตราบใดที่ยังมีหัวใจที่อบอุ่นเหมือนเสียงของพ่อในความทรงจำของเขาเสมอ หลังจากการเดินทางในหมู่บ้านห่างไกลก้องกลับมายังบ้านของเขาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความอิ่มเอมเขาเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าชีวิตของเขามีจุดหมายเพื่ออะไรไม่ใช่เพียงเพื่อความฝันของตัวเองแต่เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นเหมือนที่พ่อเคยทำกับเขา เขาเริ่มสร้างศูนย์เล็กๆข้างบ้านไม้เป็นห้องดนตรีที่เปิดให้เด็กๆในชุมชนมาเรียนฟรีมีทั้งกีตาร์เปียโนและเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่เขาเก็บสะสมมาเด็กๆหลายคนเริ่มมาตอนเย็นหลังเลิกเรียนบางคนมากับแม่บางคนมาคนเดียวด้วยความกล้าก้องยิ้มให้กับทุกคนและพูดเหมือนที่พ่อเคยพูดกับเขาว่าถ้าลูกตั้งใจไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ เสียงหัวเราะเสียงดนตรีและเสียงฝึกซ้อมเริ่มดังขึ้นในชุมชนเล็กๆนั้นคนในหมู่บ้านเริ่มมาเยี่ยมชมบางคนอาสาช่วยสอนบางคนนำขนมมาฝากทุกคนเริ่มรู้สึกว่าเสียงเพลงนั้นสามารถรวมผู้คนให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นได้จริง แม่ของก้องชอบนั่งดูเด็กๆเล่นดนตรีเธอพูดกับลูกชายว่านี่แหละลูกพ่อของลูกคงดีใจมากที่เห็นลูกสร้างสิ่งที่มีคุณค่าขนาดนี้ก้องก้มศีรษะลงแล้วตอบแม่ว่าถ้าไม่มีพ่อลูกก็คงไม่มีทางเข้าใจคำว่าความรักที่แท้จริงได้เลย เวลาผ่านไปศูนย์ดนตรีเล็กๆแห่งนี้กลายเป็นต้นแบบให้กับอีกหลายพื้นที่ก้องได้รับเชิญไปบรรยายตามโรงเรียนมหาวิทยาลัยและงานสัมมนาเกี่ยวกับการใช้ดนตรีเพื่อเยียวยาหัวใจเขาไม่ได้พูดถึงความสำเร็จของตัวเองมากนักแต่เขาเล่าเรื่องพ่อให้ทุกคนฟังเรื่องของชายธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์และรักครอบครัวเหนือสิ่งอื่นใด หลายคนเริ่มเขียนจดหมายมาหาเขาบอกว่าพวกเขาเริ่มกลับไปคุยกับพ่อแม่เริ่มใช้เวลากับครอบครัวเริ่มให้อภัยสิ่งที่เคยค้างคาใจบางคนถึงขั้นบอกว่าเสียงของพ่อในบทเพลงของก้องช่วยดึงพวกเขาขึ้นจากความมืดที่ไม่มีใครเข้าใจ ก้องไม่ได้หยุดแค่ที่ดนตรีเขาเริ่มบันทึกเสียงของแม่เก็บเอาคำสอนง่ายๆที่แม่พูดไว้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้เสียงของแม่กลายเป็นกำลังใจอีกทางสำหรับคนที่อาจไม่เคยได้ยินเสียงแม่ของตัวเองเขานำเสียงนั้นมาใช้ในบทเพลงบทพูดและสารคดีสั้นๆที่เขาผลิตเอง ในทุกเทศกาลเขาจัดงานดนตรีเล็กๆที่หน้าบ้านเขาไม่เรียกมันว่าคอนเสิร์ตแต่เรียกมันว่าวันของครอบครัวผู้คนในชุมชนจะพาเด็กๆมาฟังเพลงมาร้องร่วมกันมาระลึกถึงความรักในบ้านของตน วันหนึ่งขณะเดินเล่นในสวนหลังบ้านที่เขาปลูกต้นไม้ไว้เป็นร้อยต้นเขาเจอต้นไม้ต้นหนึ่งที่พ่อปลูกไว้ในวันเกิดของเขาเมื่อตอนเด็กๆต้นนั้นเติบโตสูงใหญ่ให้ร่มเงาและผลไม้เขาเอื้อมมือไปแตะลำต้นเบาๆแล้วหลับตา ในความเงียบนั้นเขายังได้ยินเสียงพ่อเสียงที่เคยสอนให้เขาอดทนสู้และรักโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเสียงนั้นยังอยู่ในใจเขาเหมือนวันแรกที่ได้ยิน และเขารู้ดีว่าตราบใดที่เขายังหายใจตราบใดที่ยังมีคนที่ต้องการกำลังใจเขาจะไม่หยุดส่งต่อเสียงนั้นเสียงของพ่อเสียงที่สร้างชีวิตเสียงที่เปลี่ยนแปลงโลกได้ทีละนิดในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดแต่ทุกคนจะไม่มีวันลืม เสียงลมเย็นพัดผ่านต้นไม้สูงรอบสวนใบไม้ร่วงลงเบาๆบนพื้นดินที่ชุ่มด้วยความทรงจำก้องยืนเงียบๆหน้าต้นไม้ของพ่อรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่ไม่ได้มาจากแสงแดด แต่มาจากความรักที่ยังคงห่อหุ้มหัวใจเขาแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เขาเดินกลับเข้าไปในบ้านเปิดลิ้นชักเก่าในห้องของพ่อที่นั่นยังมีสมุดบันทึกเล่มเล็กที่พ่อเคยเขียนไว้กระดาษเริ่มเหลืองขอบขาดแต่ข้อความข้างในยังคงชัดเจนตัวหนังสือที่เขียนด้วยลายมือหยาบๆของพ่อบอกเล่าเรื่องราวเล็กๆในแต่ละวันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรนะแค่เรื่องการทำงานในวันนั้นอาหารที่แม่ทำหรือบทสนทนาสั้นๆกับก้องในเย็นวันหนึ่งแต่สำหรับก้องมันคือสมบัติล้ำค่าที่ไม่มีสิ่งใดมาแทนที่ได้ เขาเริ่มอ่านบันทึกทีละหน้าช้าๆใจเต้นแรงทุกครั้งที่เห็นชื่อของตัวเองในบรรทัดไหนสักบรรทัดพ่อไม่เคยพูดมากแต่ในบันทึกนั้นเขาพบความรู้สึกลึกๆที่พ่อไม่เคยแสดงออกมาคำว่าภูมิใจปรากฏอยู่หลายครั้งมากกว่าที่ก้องเคยได้ยินจากปากของพ่อ คืนนั้นก้องนั่งอยู่กับแม่ข้างเตาผิงเขายื่นสมุดบันทึกให้แม่แม่อ่านแล้วน้ำตาซึมมือสั่นเล็กน้อยขณะลูบหน้ากระดาษเบาๆแม่บอกว่าพ่อของลูกอาจจะเงียบแต่เขารักลูกมากกว่าที่ลูกจะรู้ได้ หลังจากคืนนั้นก้องเริ่มโปรเจกต์ใหม่เขานำบันทึกของพ่อมาตีพิมพ์เป็นหนังสือเล่มเล็กแจกให้กับครอบครัวในชุมชนพร้อมกับโน้ตเล็กๆที่เขียนด้วยมือว่าเขียนไว้บ้างพูดไว้บ้างบางทีความรักของเราจะกลายเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ในวันที่เราไม่อยู่แล้ว เด็กๆเริ่มเขียนบันทึกให้พ่อแม่พ่อแม่เริ่มบอกลูกว่ารักมากแค่ไหนคนในหมู่บ้านเริ่มมีบทสนทนาที่อบอุ่นขึ้นเสียงของพ่อก้องไม่ได้มีแค่ในเพลงหรือเครื่องบันทึกอีกต่อไปแต่มันอยู่ในจดหมายอยู่ในรอยยิ้มและอยู่ในความเปลี่ยนแปลงของหัวใจผู้คน วันหนึ่งก้องได้รับจดหมายจากคุณครูโรงเรียนเล็กๆบนดอยจดหมายนั้นบอกว่าเด็กนักเรียนอ่านหนังสือของพ่อเขาทุกวันและเด็กหลายคนเริ่มเขียนบันทึกของตนเองเพื่อส่งให้คนในครอบครัวเขานั่งอ่านจดหมายนั้นเงียบๆใต้ต้นไม้ของพ่อแล้วรู้สึกถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่ในแบบที่ไม่ต้องดังไม่ต้องโด่งดังแต่ทำให้คนรอบตัวมีความสุขและมีความหวัง เมื่อถึงวันครบรอบวันเสียชีวิตของพ่อก้องจัดงานเล็กๆหน้าบ้านไม่มีเวทีไม่มีแสงสีมีเพียงเสียงเพลงจากกีตาร์ตัวเดิมเสียงหัวเราะของเด็กๆและเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ที่พ่อปลูกไว้ เขานั่งลงเล่นเพลงเสียงของพ่ออีกครั้งโดยไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติมเสียงนั้นพาเขาย้อนกลับไปสู่อ้อมกอดอันเงียบสงบของพ่อและในทุกคอร์ดที่เขาเล่นทุกถ้อยคำที่เขาร้องมีเพียงสิ่งเดียวที่เขาอยากบอกกับโลกทั้งใบว่า เสียงของพ่อยังอยู่ที่นี่และจะไม่มีวันหายไปจากหัวใจของเขาและจากหัวใจของทุกคนที่เคยได้ยินมันด้วยความรักแท้จริง หลังจากค่ำคืนแห่งความทรงจำก้องยังคงตื่นเช้าในทุกวันเหมือนเดิม เขาเดินออกไปที่สวนหลังบ้านยกกีตาร์ขึ้นมาดีดเบาๆขณะมองดูแสงอาทิตย์ส่องผ่านใบไม้เขาไม่ต้องมีคำพูดมากมายอีกต่อไปชีวิตของเขากลายเป็นบทเพลงที่เดินไปพร้อมกับกาลเวลาและในทุกจังหวะของดนตรีเขารู้สึกเหมือนพ่อยังเดินเคียงข้างอยู่เสมอ ชื่อเสียงของเขายังคงเติบโตแต่เขายังใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่ลืมตัวไม่หลงในแสงสีเขาปฏิเสธงานที่มากเกินไปเพื่อให้มีเวลาสำหรับครอบครัวและชุมชนเขาเชื่อว่าเสียงเพลงที่ออกมาจากหัวใจเท่านั้นที่จะสัมผัสใจของคนฟังได้จริง เขาได้รับเชิญให้ไปแสดงในงานระดับประเทศมีผู้คนมากมายมาเข้าร่วมทุกคนต่างเฝ้ารอเสียงเพลงของเขา มาถึงเวลาขึ้นเวทีก็ไม่กล่าวคำปราศัยใดเขาเพียงหยิบเครื่องบันทึกเสียงของพ่อขึ้นมาเปิดเสียงเก่าที่เคยบันทึกไว้และปล่อยให้ผู้ฟังได้ยินคำพูดสุดท้ายของพ่อเขา จงเดินต่อไปลูกอย่าหยุดฝันอย่าหยุดเชื่อในตัวเองพ่ออาจไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่พ่อจะอยู่ในทุกก้าวของลูกเสมอ ทั้งหอเงียบสนิทไม่มีใครพูดอะไรบางคนก้มหน้าร้องไห้บางคนจับมือคนข้างๆนั่นขึ้นก้องยิ้มเล็กๆแล้วเริ่มเล่นเพลงใหม่ที่เขาเพิ่งแต่งเสียงกีตาร์คลอเบาๆกับเนื้อเพลงที่เปี่ยมด้วยความรู้สึกมันไม่ใช่แค่การแสดงแต่มันคือการส่งต่อความรักผ่านเสียงเพลง หลังจบการแสดงมีเด็กหญิงคนหนึ่งเดินมาหาเขาเธอยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้เขาเปิดอ่านมันคือบันทึกสั้นๆที่เธอเขียนถึงพ่อของเธอผู้ที่ทำงานหนักและไม่เคยได้ยินคำว่าขอบคุณจากเธอเลย เด็กหญิงบอกว่าเธอจะกลับไปกอดพ่อแน่นๆและบอกพ่อว่ารักเป็นครั้งแรกในชีวิต ก้องยิ้มแล้ววางมือลงบนไหล่ของเธอเขาไม่ได้พูดอะไรแต่ในใจเขาเต้นแรงความรู้สึกนั้นคือคำตอบของทุกสิ่งที่เขาเคยทำคืนหนึ่งขณะที่เขากลับมาถึงบ้านแม่ของเขานั่งอยู่ที่ระเบียงยิ้มต้อนรับลูกชายกลับบ้านเหมือนเดิมก้องนั่งลงข้างแม่มองดูดาวบนฟ้าแล้วพูดกับแม่ว่าแม่ครับผมเข้าใจแล้วว่าพ่อให้ผมมากกว่าชีวิตพ่อให้ผมความหมายของการมีชีวิตอยู่ แม่พยักหน้าเบาๆแล้วลูบหลังมือของลูกชายลูกก็ได้มอบสิ่งนั้นกลับคืนให้โลกและนะก้อง ดวงดาวยังคงส่องแสงเสียงลมยังคงพัดผ่านและเสียงของพ่อก็ยังคงก้องอยู่ในใจของเขาเสมอแม้ไม่มีใครได้ยินด้วยหูอีกต่อไปแต่มันคือเสียงที่อยู่ในหัวใจของทุกคนที่เคยได้ยินด้วยความรักแท้จริงเสียงที่สอนให้รู้ว่าชีวิตเรียบง่ายนั้นมีค่ามากแค่ไหนและความรักที่แท้จริงไม่เคยหายไปจากโลกใบนี้เลย เช้าวันถัดมาแสงแดดอ่อนๆส่องลอดหน้าต่างไม้เข้ามาในห้องก้องลุกขึ้นจากเตียงไม้ที่เคยนอนมาตั้งแต่เด็กเขาเดินไปหยุดที่หน้ากระจกเก่าสะท้อนในกระจกเผยให้เห็นชายหนุ่มที่มีร่องรอยของการเดินทางชีวิตแต่แววตาของเขายังอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวังเหมือนเดิม เขายกมือสัมผัสที่หน้าอกเบาๆตรงหัวใจเขารู้ดีว่าแม้ร่างกายของพ่อจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วแต่สิ่งที่พ่อมอบให้ยังคงอยู่ภายในเขาทุกวันความอดทนความเสียสละความรักที่ไม่ต้องพูดให้มากแต่อยู่ในทุกการกระทำวันนี้เขามีนัดกับทีมงานเพื่อเตรียมยานกิจกรรมประจำปีของศูนย์ดนตรีที่เขาสร้างขึ้นปีนี้พิเศษกว่าทุกปีเพราะเขาได้เชิญครอบครัวของเด็กๆที่เคยเรียนที่นี่มาร่วมด้วยหลายคนที่เคยเป็นเด็กตัวเล็กๆวันนี้เติบโตขึ้นบางคนเป็นครูดนตรีบางคนเป็นนักแต่งเพลงบางคนแม้จะไม่ได้เดินในเส้นทางดนตรีแต่ยังเก็บเสียงของก้องไว้เป็นแรงบันดาลใจ เมื่อเขามาถึงศูนย์ดนตรีเด็กๆต่างพากันเข้ามาทักทายเขาก้มลงนั่งพูดคุยกับทุกคนด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเอาใจใส่เขาสอนพวกเขาเล่นเพลงใหม่ที่แต่งขึ้นจากจดหมายของเด็กหญิงคนนั้นที่เขาเคยพบในคอนเสิร์ตเพลงนี้ไม่ได้มีคอร์ดยากไม่ต้องใช้เทคนิคซับซ้อนแต่มันมีหัวใจของความซื่อสัตย์ในทุกคำร้อง แม่ของก้องนั่งมองลูกชายจากมุมหนึ่งของศูนย์ เธอเห็นแววตาของพ่อในดวงตาของก้องเห็นความเมตตาความอ่อนโยนและความมุ่งมั่นที่ไม่เปลี่ยนไปเลยเธอยิ้มโดยไม่ต้องพูดอะไรเพราะเธอรู้แล้วว่าลูกชายของเธอไม่เพียงเติบโตเป็นคนดีแต่เขาได้ส่งต่อความดีนั้นออกไปสู่โลกกว้าง เมื่อกิจกรรมในวันนั้นจบลงเด็กคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหาก้องแล้วกอดเขาแน่นเด็กคนนั้นพูดว่าคุณครูก้องครับผมอยากเป็นเหมือนคุณอยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจเหมือนที่คุณทำก้องย่อตัวลงแล้วมองเข้าไปในตาของเด็กคนนั้นเขาตอบกลับด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่าลูกทำได้แน่นอนแค่ตั้งใจและไม่ลืมว่าความรักของครอบครัวคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วันนั้นเขาเดินกลับบ้านกับแม่ช้าๆตามทางเดินที่พ่อเคยเดินทุกก้าวของเขาคือการเดินต่อจากเรื่องราวของพ่อทุกเสียงที่เขาเล่นคือบทเพลงของความรักที่ไม่สิ้นสุดและทุกครั้งที่เขาหลับตาเขายังได้ยินเสียงพ่อพูดในใจเสมอว่าลูกพ่อเก่งที่สุดพ่อภูมิใจในตัวลูก และในค่ำคืนนั้นขณะดวงจันทร์ลอยอยู่กลางท้องฟ้าบ้านไม้หลังเก่ายังคงเงียบสงบมีเพียงเสียงของกีตาร์ที่บรรเลงเบาๆจากห้องนั่งเล่นเสียงที่ไม่ใช่แค่เสียงเพลงแต่คือเสียงของชีวิตเสียงของพ่อเสียงของหัวใจที่จะคงอยู่ตลอดไปไม่ว่าจะผ่านไปอีกกี่ฤดูกาลก็ตาม ลมกลางคืนพัดเบาๆผ่านหน้าต่างบ้านไม้กลิ่นหอมของดอกไม้ในสวนลอยเข้ามาผสมกับเสียงกีตาร์ที่ก้องบรรเลงเสียงนั้นไม่ได้มีแค่ท่วงทำนองแต่เต็มไปด้วยเรื่องราวความรักและความทรงจำที่ไม่มีวันเลือน หลังจากเล่นจบเขาวางกีตาร์ลงช้าๆเดินออกไปที่ระเบียงด้านหน้าบ้านมองขึ้นไปบนท้องฟ้าดาวระยิบระยับราวกับรับฟังทุกเสียงของหัวใจเขาหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วปล่อยให้ความสงบโอดทั้งร่างกายและจิตใจ เช้าวันรุ่งขึ้นเขาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่เขาเขียนข้อความลงบนกระดาษแผ่นหนึ่งแล้วนำไปติดไว้ที่หน้าห้องดนตรีข้อความนั้นเขียนว่าบ้านหลังนี้เปิดต้อนรับทุกคนที่ต้องการเสียงของหัวใจไม่ต้องเก่งแค่มีความฝันก็พอ ข้อความนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปมาบางคนที่เคยหลงทางในชีวิตกลับมาเริ่มต้นใหม่บางคนที่เคยหมดหวังเริ่มลุกขึ้นอีกครั้งเสียงเพลงของก้องไม่ได้ดังเพียงในลำโพงหรือเวทีแต่มันดังก้องอยู่ในความคิดของผู้คนที่ได้รับความหวังจากเขา หลายปีต่อมาเมื่อก้องมีอายุมากขึ้นเส้นผมเริ่มแซมสีขาวแต่แววตายังคงสดใสเหมือนเดิมศูนย์ดนตรียังคงเต็มไปด้วยเด็กๆรุ่นใหม่ที่เข้ามาเรียนรู้เติบโตและส่งต่อเสียงของตนเองไปยังโลกภายนอกเขานั่งฟังพวกเขาเล่นด้วยรอยยิ้มเหมือนที่พ่อเคยฟังเขาในวันวาน วันหนึ่งเด็กคนหนึ่งเข้ามาหาเขาหลังจากเรียนเสร็จเด็กคนนั้นยื่นกระดาษแผ่นเล็กให้เขาในนั้นมีข้อความสั้นๆที่เขียนด้วยลายมือว่าผมอยากเป็นเสียงของใครบางคนเหมือนที่คุณเป็นเสียงของพ่อ ก้องอ่านแล้วนิ่งเงียบน้ำตาซึมในดวงตาอย่างไม่รู้ตัวเขาก้มลงกอดเด็กคนนั้นแน่นแล้วพูดว่าลูกทำได้แน่นอนแค่เชื่อในเสียงของตัวเองแล้วพูดมันออกมาด้วยความจริงใจ เมื่อเวลาผ่านไปศูนย์ดนตรีแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่ที่เรียนดนตรีแต่กลายเป็นที่พักใจของผู้คนเป็นสถานที่ที่ทุกเสียงมีค่าทุกคำพูดมีความหมายและทุกหัวใจได้รับการฟังอย่างแท้จริง บ้านไม้หลังเดิมยังคงยืนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติต้นมะม่วงยังคงให้ร่มเงาเสียงเพลงยังคงดังเบาๆในยามเย็นและในทุกเสียงนั้นยังมีเสียงของพ่อซ่อนอยู่เสมอ เสียงที่ไม่ได้พูดมากแต่มีพลังมากพอจะสร้างชีวิตใหม่เสียงที่ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้โลกใบนี้อ่อนโยนขึ้นและเป็นเสียงที่ก้องจะไม่มีวันลืมไม่ว่าเวลาจะพาเขาไปไกลแค่ไหนเสียงของพ่อจะยังคงอยู่ในหัวใจของเขาตลอดไป หลายปีผ่านไปก้องกลายเป็นบุคคลที่ผู้คนทั่วประเทศเคารพนับถือไม่ใช่เพียงเพราะชื่อเสียงทางดนตรีแต่เพราะหัวใจที่มั่นคงในความรักความกตัญญูและการให้เขาไม่เคยลืมต้นทางของตนไม่เคยหลงไปกับความยิ่งใหญ่ของโลกภายนอกเสียงของพ่อยังคงเป็นเข็มทิศที่นำทางเขาเสมอ ในวันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่อากาศอบอุ่นดอกไม้ในสวนบานสะพรั่งเต็มที่ก้องจัดงานเล็กๆที่บ้านไม้หลังเดิมเขาเชิญเพื่อนเก่าครอบครัวและเด็กๆรุ่นใหม่ที่เติบโตจากศูนย์ดนตรีทุกคนมารวมตัวกันท่ามกลางเสียงหัวเราะบทเพลงและความทรงจำที่ไม่มีวันจางหาย เมื่อดวงอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าก้องขึ้นนั่งบนเก้าอี้ไม้ตัวเก่าหน้าบ้านหยิบกีตาร์ขึ้นมาครั้งสุดท้ายในค่ำคืนนั้นเขาเล่นเพลงที่เขาแต่งไว้เมื่อหลายปีก่อนเพลงที่เล่าถึงชายคนหนึ่งที่ใช้ความเงียบและการเสียสละเป็นภาษาของความรักทุกคนเงียบฟังเหมือนเวลาหยุดนิ่งเพื่อให้หัวใจได้ฟังเสียงกันอย่างแท้จริง หลังจบเพลงก็เงยหน้าขึ้นมองฟ้าสีทองของแสงสุดท้ายทาบทับทั่วสวนเขาหลับตาสูดลมหายใจลึกๆแล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า พ่อครับผมทำได้แล้วครับผมได้ใช้เสียงของพ่อสร้างเสียงให้กับโลกใบนี้แล้ว เสียงลมพัดผ่านต้นมะม่วงอีกครั้งใบไม้ไหวเหมือนกำลังพยักหน้าตอบรับไม่มีคำพูดไม่มีเสียงใดดังก้องแต่ในใจของก้องเขารู้ดีว่าพ่อได้ยิน ค่ำคืนนั้นสิ้นสุดลงด้วยแสงดาวที่สว่างไสวบรรยากาศสงบเย็นราวกับโลกทั้งใบกำลังหลับไหลอยู่ในอ้อมแขนของเสียงดนตรีเสียงที่ไม่ได้เป็นเพียงบทเพลงแต่คือเสียงของความรักความผูกพันและความทรงจำที่ไม่มีวันเลือนหาย และนับจากวันนั้นเป็นต้นมาเสียงของพ่อก็ไม่ใช่แค่เสียงในหัวใจของก้องอีกต่อไปแต่มันได้กลายเป็นเสียงที่ก้องอยู่ในหัวใจของทุกคนที่เคยได้ยินและเคยรู้จักความรักแท้จริงของครอบครัว เสียงนั้นยังคงอยู่ และจะอยู่ตลอดไป